ไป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 
Holy shit!
โอ้ดิชีโอ้ดิชี
Keep the noise down.
โอ้ดิชีโอ้ดิชี
The river's this way, but we can't get through.
Find another way through!
Come on, give me something.
It's too dangerous out here. We need cover.
Those warehouses! Down the ramp on the right! It's a
ตรงนี้มียาตรงนี้มียา
Look for a way through.
กล้วยแถวเนี้ยแม่งต้องมี breaching charge ไอ้เหี้ย
อืมมา
Trains. Looks like a subway depot.
Zeke are dug in tight. No solo missions.
I found a passage under the tracks.
Starting to feel like a gopher. Ammo coming up. Stay close. Too many blind spots.
We gotta shut him up.
เกมอะ
โอ้ย
เอา
I see a way up.
Got it. Let's move, people. Come on now.
ไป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 
เจ
เอาเอา
Who's next?
มาหากูทำไมต้องหนาววะ
ไปผิดทางพี่
อืมเฮ้ย bomber
Bomber coming in. Fresh ammo coming up.
เรื่องช็อตการมันขึ้นโคตรยากเลย
ตรงนี้เราอย่าเพิ่งลงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวรอยิงก่อน
See a creeper.
จะมา
หมดแล้ว
ไปหมดแล้วไป
ยิงเลยไปเลย
กระสุนจะหมดว่ะ
เดี๋ยวข้างหน้ามีเติมพี่
เกมนี้ต้องเล่นเกมไวเฮียมันมานั่งหยุดยิงกันตาย เฮ้ย RPG ว่ะ มีใครเอาเปล่า RPG มีรถไฟ
เก็บไว้
อันนี้อะไรอะ sniper
มียาไหม
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบกดนะ
เออ
มียาไหม
ตรงนี้มีระเบิด
There's no way we're getting over this fence.
I am not dying because of goddamn fence. Look around.
Hey, look at the train tracks. Right under the gate.
The train might smash right through the gate.
เอ้า กูไปกด อ๋อ ซอมบี้มา
Putting the mine down.
Somebody start up the train.
Putting down a 50 cal turret.
เจตั้งฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะ
Putting the mine down.
นั่นแหละนี่นี่เห็นนะ
มีขอระเบิดนะ
Auto turret ready.
Boost from the sim.
Somebody get on the train controls.
ไปพี่เยี่ยมก่อนเลย
Holy shit! Is that loud? Laying down a claymore. They're here! Shit! They're coming!
มาแล้ว
Eyes on the roof!
มันมีแท่นปืนอ่ะ
คอยยิงไปกันเดี๋ยวค้ำหลังให้
อืม
สามคนข้างหน้าน่าจะอยู่มั้ง
ไหวอยู่ไหวอยู่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหลังหลุด
น้องหลุดก็โดนยิงดีวะ
นี่หลังหลุดจริงๆด้วย
Charger
กูวางเกมมอลให้อยู่นะ
เฮ้ย
ข้างหน้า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 มาหน่อย
มาหน้ามา
เคลียร์ข้างหน้าไปเลยเคลียร์ข้างหน้าไปเลย
สุดยอด ได้อยู่ มาเติมกระสุน
เติมอยู่เติมอยู่
ลงมาเติมเลยลงมาเติมผัดกันลงมาเติม
หายแล้วหายแล้ว
ฝั่งขวา ฝั่งขวา
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
ซ้ายขวา
ฝากยิงข้างหน้าหน่อยนะ
They're not gonna stop! We gotta go!
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตอนไหนวะ
ช่วยโมดิกูยิงข้างหน้าอยู่
เฮียหลังหลุดอีกแล้วไอ้สัตว์
นี่มา
อุ้ย ใช้บูมาบูมา โอ้ย
โอ้ยล้มอีกแล้ว เฮียซอมบี้พวกนี้เนี่ยแม่งกัดไม่ปล่อยจริงๆนะ
แม่งเยอะไอ้เหี้ยด่านเหี้ยเนี่ยมันมั่วสัสๆเลยอะ
เออแม่งมาทุกทิศไงประเด็น
มาอีกวะไอ้เหี้ยมาอีกเหี้ย หมดละเย็นแม่
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ไอเข้ามาไฟก็เข้า
ข้างหน้าเต็มเลย
ไปเลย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 
ไปก่อนไปก่อน
มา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 
เข้าเลยเข้าเลย
เติมกระสุนก่อน แก๊สพอดแก๊สพอด
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเลยพี่เยอะพี่เยอะพี่เยอะมา
อุ้ยกูติด กูติดกูติด
มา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 เลยพี่เจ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 มาเลย
The gate's wide open. Somebody left the sewer grate open.
เอามามามา เอามา
ไปดิไปดิไปดิ
โอ้โหเลือดเลือดกูกระติ่งหมาไอ้เหี้ย กูอยากตายไปสัสอยากตายแล้วเกิดใหม่ไม่อยากเสียเลือดไม่อยากเติมเลือดไอ้เหี้ย
ติ่งหมาอะไรไงวะ
อยากตายแล้วเกิดใหม่ไว้สัส
Take out that screamer! Reloading!
ไปมาเดี๋ยวกดเลย
เออ เข้ามาเหอะพวกมึงเข้ามาเหอะตอนเนี้ย มึงสองตัว
All right, let's go. We can't be far from the evac center now.
ขอปืนกลมีปะ
ขอยาหนึ่งนะครับผม
โอเคเอา SMG
A gun is a gun.
ไปแล้ววิ่งยาวเลย
กูเติมเลือดเยอะขึ้นมาวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเติมกระสุน
Open here! Let's go!
พี่เจมานี่พี่เจมานี่พี่เจมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
อุ้ยติด
Anyone have a med kit?
เอาเฮียไม่มีฮิวเลือดนี่หว่า สัตว์ลืมไป
ตรงนี้มีอะไร
พวกมึงอย่าวิ่งเร็วมากเราก่อน
มองตรงนี้มีถุงอุปกรณ์อ่ะ
Old monastery.
ฉีดยาแล้ววิ่งเลย
Easy, everybody.
วิ่งเลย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 
บอกหน้าอีกทีหนึ่ง
We gotta get out! Run!
เดี๋ยวผมไปวางเคมอลให้ก่อน
สุด
ไปปะ
สวย พอแล้วเพื่อน
ของขึ้นของขึ้นเมื่อกี้ล่วงอ่ะ
Get through that gate.
Can't stop. Gotta get to that evac site.
เออนี่อะไรวะ
Let's go! Open the
โอ้ยกดติ
ไป
เอ้า
ไปเลยปะ
วิ่งวิ่งวิ่งยิงกับของเราวิ่งเลยกับของวิ่งยาวเลย ยิงถอยหลังเอา
วิ่งเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
Stay down! River should be on the right.
พี่เอาฝากเคลียร์เคมอด้วยพี่
Headed for the river!
จะมีบูตัวหนึ่ง
วิ่งไปเลยพี่เจ
กูโดนปืนกลว่ะ
เยอะไม่ดูซอมบี้เลยพี่ ต้นแต่
Screamer's calling in more.
Screamer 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 อุ้ย สวย
We're too late.
เยอะมา เยอะเยอะมา
Hold your breath.
Oh my god. They had nowhere to run.
Army can't help us.
ปีนอีกเหี้ย
Fresh ammo coming up.
เดี๋ยวกูขอระเบิดไว้หน่อยนะ
คือตอนเนี้ยมึงวางของที่ไหนแล้วมึงวางไปเถอะไอ้เหี้ยแม่ง
เออผมวางเมื่อกี้ก็วางหมดแล้ว
คือแม่ง ทุกที่ไอ้เหี้ย ตรงนี้มีปืนยิงระเบิด
มึงต้องอยู่กันเป็นที่ที่แล้วตอนเนี้ย
อ่า
อย่าแยกเลยดีกว่าอยู่เดียวกันไปเลย
ตรงนี้มีมี RPG นะข้างบนอะบนที่กูอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็มีปืนนี่
ต้องคอยคุมปืนเลยเนี่ยคุมปืนใหญ่อะ คุมปืนใหญ่
ตรงนี้มี SMG โอเคเอานี้
วางกลับครบยัง
กูของกูครบแล้วไม่รู้มีอีกไหม
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาอยู่ที่นี่ที่เดียวเลย
ตรงนี้มีระเบิดตรงนี้มีระเบิดมีใครยังไม่เก็บระเบิดเติมมั่ง
ผม
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
เดี๋ยวผม
อุ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เสียงของมีบ้านนะ
อุ้ย
บูมา
อยู่ที่เดียวกันดีกว่าตอนเนี้ย
ขึ้นมาอยู่นี่ให้หมดเลยแล้วล็อกทีละจุด ล็อกคนละมุมไปเลย
ช่วย
ง่ายกว่า
ยิงบูหน่อย
แล้วมึงลงไปทำอะไรเนี่ย เอา
อันนี้ โอ้พี่เจขอบคุณ <laughs> เต็มหน้าเลยพี่ มีใครเจอ อุปกรณ์ระเบิดอีกปะ
ข้างล่างไง
หมดแล้วหมดแล้ว
มึงเก็บยังไง
ยัง
ขึ้นมาอยู่ข้างบน
ไม่กดเลยปะ กดแล้วนะ
กดเลยก็ได้
มีปะมีปะ
ขึ้นมาบุกขึ้นมา
มีปะไอ้ระเบิดอะ
ไม่มีแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาแล้วล็อกแม่งคนละมุม
หลังหลังหลังเข้า
รอบนี้มาฝั่งนี้รอบนี้มาฝั่งนี้มาข้างหลังก่อน
Don't let them get in here.
Just hold them until the boat comes. Yeah, uh-huh.
ฝั่งไอ้เนี่ยหลุดอะฝั่งนู้นหลุด
Who's next?
เห็นอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่
Reloading.
โมใช้ปืนนี้เปล่า คิวให้กูอีก
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะมาละ เดี๋ยวกูลงเติมกระสุนแล้วนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อ มาละ
บูบูบู
ไอ้บู
ไอ้บูไอ้บูไอ้บูมาไอ้บูมา
ยิงฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
ฝั่งนี้หลุด
อยู่อยู่
I got eyes on an infector. Infector! He's gonna spit!
หลุดไม่เป็นไรหลุดไม่เป็นไร
Somebody get on that damn winch! Putting the mine down.
อุ้ย
ตรงที่เดิมมาตรงที่เดิมมา
อุ้ยเฮียเต็มเลย
เจมาเลยพี่เจมาเลยคำแล้วครับแล้ว
ไอ้
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ซอมบี้มาทางเรือ
ขอเติมกระสุนหน่อยนะขอเติมกระสุนหน่อยนะ
โอ้มาว่ะ
ข้างหลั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 ง
มัวตรงทางนี้มา
หลังหลัง
บูมาบูมา
Ah, shit! The winch isn't working. Somebody check it out.
โอ้ย
Fresh ammo coming up. Ah!
เหี้ยหันทางกูไม่ได้
ต้องไปกดคนหนึ่งอะ
กูเอง
หล่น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 
เอ้ย
เดี๋ยวตีไหนวะ ไปเล่า
บูยิงไว้บูยิงไว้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 
ยิงอยู่
กูดูข้างหลังอยู่
กูสุดหมดกูฟันอยู่กูฟันอยู่
เฮ้ยบูเข้าบูเข้า
ไหน
นี่นี่นี่
เอ้ย
กระสุนหมด
ข้างลงข้างล่าง Screamer เยอะอยู่หลังๆอีก โอ้ย เรือจะมาแล้วเรือจะมาแล้วนิดเดียว เอ้ยมีตัว Spitter ข้างบน
นี่เลย โอ้
เรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วพร้อมพร้อม
ลงล่างลงล่างลงล่าง
โอ้ยกู ไปเลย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 โอ้โห ขึ้นสองคนก็ได้นี่ใช่ปะ
มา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 
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยกูไม่ทันแล้ว
หมูไปเลย ปล่อยเพื่อนตายแล้ว ปล่อยเพื่อนตายแล้วรอกันซอมบี้ กันซอมบี้ไว้ก่อนปล่อยเพื่อนตาย <laughs> รีบตายให้เร็วที่สุด
ยังไม่ แล้วเรือเป็นเหี้ยเรือไม่ออกวะ
ต้องรอเพื่อนตายหมดก่อนเว้ย
แต่เหี้ยบูกระสุนจะหมดก่อนเด
<laughs> โอ้โห กูยังชอบมึงเลยไวบู
ออกสักทีเถอะไอ้เหี้ย
จุกได้จุกจุกได้
กูต้องรอเพื่อนตายก่อน
กูได้อยู่
ออกเหี้ยแม่เย็ด
กูขำอะ
ออกสักทีเถอะไอ้สัตว์มึงออกไอ้เหี้ย มึงไม่รู้จักอีเทอร์มิเนเตอร์เลยไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้วมั้งอะ
ไปดิพี่
ไม่ต้องรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนปลอมเพื่อนเออได้ละ
เออข่วย <laughs> ดีที่มีเกิดใหม่เหี้ยไม่งั้นไม่รอดอ่ะ เมื่อกี้ผมจะตายแล้วแบบเลือดเด้งเงี้ย
เหนื่อยเหลือเกิน กูมึงคิดดู3 ดาวแค่นี้5 ดาวอะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยด่านนี้ยาก
ห้าดาว
ด่านนี้บอกเลยว่ายาก
ห้าดาวน้องเวล